ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะนางน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแม็กวันพระเครื่องนะผมพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลฟ์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลฟ์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญโล่นะผมเนี่ยหรือว่าเหรียญเสมาเล็กนะผม เนี่ย รุ่นแปดสิบเก้าปีนะผมเนี่ยของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับแห่งวัดป่าสมานุสรณ์นะผมเนี่ยจังหวัดเลยนะผม อันนี้ก็ท่านหลวงพ่อนะผมเนี่ยปีสามสามนะผม เนี่ย เป็น รุ่นที่สร้างน้อยนะผมไม่ค่อยเห็นนะผมเนี่ย เป็นเนื้อทองฝาบาทนะผมเนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะผม เนี่ยเจ้าของเขาเลี่ยมมานะผมเนี่ยเลี่ยมวินเทจนะผมเนี่ย เก่าๆกันน้ำนะผม เนี่ยหลวงปู่ชอบนะผมฐานสโมนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดแปดสิบเก้านะผมเนี่ยปีสามสามนะครับ เนี่ยวัดป่าสมานุสรณ์นะครับ เนี่ย อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะผมเนี่ย เหรียญก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะผมเนี่ยปีสามสามนะครับ เนี่ยหลวงปู่ชอบก็ให้ฐานจิตปลุกเสกเดียวนะผมเนี่ยรุ่นนี้นะผมสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยหลวงปู่ชอบนี่ท่านก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานนะผมอีกรูปหนึ่งผม เนี่ยศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทันโตนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับที่หน้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญ พระราชยานเวทีนะผมเนี่ยหรือหลวงปู่สุระนะผม เนี่ยภูริปัญโยนะครับแห่งวัดสวนใหญ่จังหวัด ยะลานะผมเนี่ยออกปีสี่หกนะผม เนี่ยรุ่นยานบารมีนะผม อันนี้ก็ฉลองครบรอบแปดสิบแปดปีหลวงพ่อนะผมเนี่ยเหรียญสวยมากนะผมเนี่ย เนี่ยคมลึกเลยนะผม เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงระฆังนะผมเนี่ย เนี่ยพระราชยานเวทีนะครับเนี่ยหลวงปู่สุระนะผม เนี่ยเป็นเกจิแดนใต้นะผม เนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย เนี่ยยานบารมีนะผมเนี่ย เนี่ยฉลองครบรอบเนี่ยแปดสิบแปดปีนะผมเนี่ยวัดสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะผม เนี่ยเหรียญสภาพสวยเลยนะผม เนี่ยเป็นเหรียญดีมีประสบการณ์นะผมเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งของชาวจังหวัดยะลานะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปัน เท่ากันนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญ ระฆังนะผมเนี่ยครับ รวยเงินล้านนะครับของหลวงพ่อเนมวัดเขาหนอนะผมจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยครับออกปีสามเจ็ดนะผมเนี่ยที่ระลึก อายุครบรอบเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อนะผม เนี่ยครับอันนี้ก็ ท่านหลวงพ่อฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยเป็นเหรียญพิมพ์ทรงระฆังเนื้อฝาบาทสวยๆอยู่เลยนะผมเนี่ยครับหลวงพ่อเนมวัดเขาหนอนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดระฆัง ด้านบนนี่นะผมเนี่ยโค้ดระฆังยันนะนะผม เนี่ยตรงนี้นะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ลายมานะผมเนี่ยครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะผม เนี่ยอำเภอบรรพต พิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ลายมานะผม เนี่ยหลวงพ่อเนมนี่ท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์แห่งเมืองปากน้ำโพอีกรูปหนึ่งนะผม ที่มีชื่อเสียงอีกรูปที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยปีสามเจ็ดนะผม เนี่ยอายุครบเจ็ดสิบสองปีนะผมเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่าผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญรอนะผมเนี่ยพระอาจารย์สำรวมนะผม เนี่ยเตชะปัญโยนะครับแห่งวัดเขาเข้เทพนิมิตนะผมเนี่ย วรลาราม จังหวัดกาญจนบุรีนะผมเนี่ยรุ่นเจริญลาภนะผม เนี่ยอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะผม เนี่ยหลวงพ่อสุรานี่ท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งวัดนะผมเนี่ยในปีสองสี่แปดสองนะผม โดย เนี่ย โดยเอาที่ดินหลังเขาที่วัดนะครับที่มีรูปคล้ายจระเข้นะผมเนี่ย ชาวบ้านจึงได้เรียก ขนานนามว่าวัดเขาเข้นะผมเนี่ยเทพนิมิตนะผม เนี่ยด้านล่างก็เป็นรูปจระเข้นะผมเนี่ย เนี่ยต่อโค้ดนะตรงนี้นะผมเนี่ยเป็นเหรียญรอนะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผม เนี่ยหลังยันนะผมเนี่ยรุ่นเจริญลาภนะผมเนี่ยชื่อดีนะครับ เนี่ยอาจารย์สำรวมนะครับเตชะปัญโยนะครับ วัดเขาเข้เทพนิมิต วนารามนะผมเนี่ย จังหวัดกาญจนบุรีนะผม เนี่ยเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่าหนุ่มร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม